ครับก็สวัสดีเช้าวันที่ สิบเก้า นะครับ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ ตื่นมาก็สายสายแล้วนะครับ สายแล้ว มาพาจะพามาดูดอกผีเสื้อราตรีนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับเนี่ยดอกมันจะพับๆเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ ฝนตกหนักนะครับ นี่ดอกเบลเลอร์เบล่าเนี่ยกับเท่าฝ่ามือผมนะครับดูนะฮะ เห็นไหมครับ โอ้ยมันมันใหญ่นะครับ มันใหญ่อะไรกันนักกันหนา ใหญ่แบบนี้เลยครับเอาเทียบจากดอกนี่นะฮะดอกต้นอันนี้ผมนะฮะ ต้นที่ผมซื้อมาจากบ้านนอกนะฮะอ่ะดูนะฮะเอามาเทียบกับดอกนี้ <laughs> มันใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ เหลืออยู่ดอกเดียวนะครับ นอกนั้นเสียหมดนะครับ เออเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยบางคนก็ถามว่าโอ้ยดอกมันมันเสียเป็นเพราะอะไรนะครับ พวกแมลงตัวดูดนะครับเยอะแยะนะครับ แบบนี้ต้องเด็ดทิ้งนะครับ อืม บานออกมาก็ไม่สวยหรอกครับนะฮะ ตอนนี้เด็ดทิ้งให้หมดครับ แบบแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ เด็ดทิ้งนี่ นี่ ไม่ครับ ไม่สวยนะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม อ่า แบบเนี้ยเด็ดทิ้งนะครับ บิดบิดเบี้ยวอย่างเงี้ยอันเนี้ยรอยเจาะนะครับ เนี่ยรอยเจาะรอยเจาะเข้าไปอ่ะตัวนี้จะจะปล่อยก่อนเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็แตกนะครับ ไม่สวยหรอกครับ นะมีสวยมี บานทันก็ดอกเดียวนะครับ เวลาถอนหญ้านะสังเกตนะครับไอ้พวกไอ้แมลงแมลงพวกจักจั่นนะเพี้ยจักจั่นนะครับ พวกนั้นอ่ะ มันอยู่ที่ตรงดินนะครับ พอถอนถอนหญ้าถอนอะไรนะครับ มันจะกระเด็นขึ้นมานะครับ เกาะตามแขนเกาะ ตามแขนเรานะครับ พวกนี้นะครับ เออไอ้พวกนั้นแหละครับ แล้วตอนคืนมันจะออกมาโจมตีนะครับ โจมตีดอก ดอกอ่อนนะครับ มันจะมาดูดน้ำเลี้ยงนะครับ เออ มันมันมันก็ชอบอะไรก็ไม่รู้ นะ <laughs> ถ้าหญ้ารกรุงรังนะครับ ต้องต้องเด็ดทิ้งบ้างนะครับ ต้องถอนทิ้งนะครับ นะ วันนี้ก็จะมีไม้ อยู่ประมาณสัก สักสองสามชุดนะครับ เนี่ยไอชุดเนี้ย ชุดเนี้ยใครเหมาหมดเนี่ย เอาไปเลยนะครับหนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดต้นเนี่ยนะครับ นะผมแถมต้นเนี้ยต้นกลางเนี่ยไปให้นะครับ หนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับใครเอาก็ใครเอาหมดนะครับคือไม่แยกแล้วนะครับ ไม่แยกเป็นชุดแล้วนะครับหนึ่งพันห้าสิบบาทเนี่ยรวมหมดเลยนะครับ ก็จะมีดอกอันนี้น่าจะเป็นดอกขาวนะครับ สีขาว นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดครับอันนี้ก็น่าจะเป็นใบหยิกใบหยิกนี่ดอกสวยนะครับเนี่ยผมจะบอกให้นะครับอันนี้แดงนะครับ แดงออกอ่า ออกไป ยังไงไม่รู้นะครับเนี่ยออกสีแดงนะครับตัวนี้นะครับสวยนะครับ บอกตรงนะครับเนี่ยคุ้มนะครับ แล้วก็มี มีลายหางประกัดไปด้วยนะครับตัวนี้นะครับ อืม นี่นะครับ หนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับเจ็ดต้นนะครับอ่ะใครรับก็บอกนะครับหนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับเนี่ย เจ็ดต้นนะครับไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับแปดนิ้วอืม หนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับ ไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับ แล้วคราวนี้มาอีกคู่หนึ่งนะครับ อีกคู่หนึ่งคู่นี้นะครับ นี่ดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม สวยนะครับเนี่ย ดูดอกหน่อย อืมนะครับ คู่นี้นะครับเนี่ยดูดอกเขานะครับ สวยนะครับอ่าโขดก็มีสไตล์นิดนึงนะครับ นี่นะครับ โขดเขาก็มีสไตล์นิดนึงนะครับ แล้วก็มาต้นนี้ดอกสีแดงนะครับอืมแดงแบบนี้นะครับ อ่าแดงแดงแบบนี้นะครับ เห็นนะครับอ่าหวังว่าคงเห็นนะครับ คู่นี้ผมขายแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ ขายเป็นคู่เลยนะครับ นะแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ มีหลายกิ่งหลายก้านนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแค่ อันนี้แดงต้นนี้ก็เสียบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากิ่งนะครับ ส่วนชมพูตัวนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่กิ่งนะครับว่าห้า หกยอดนะครับ โอเคนะครับไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วครับตัวนี้นะครับ ก็ขาย แปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ คู่นี้นะครับผมใครอยากได้ไม้ที่โขดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เอาทันใจเลยนะครับอ่าก็ซื้อก็ซื้อชุดนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้หลากสีนะครับ อยากได้หลากสี แทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับเนี่ยมีเจ็ดต้นเนี่ยนะครับ หลากสีนะครับเจ็ดต้นเนี่ยหนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับ หนึ่งพันห้าสิบบาทเจ็ดต้นนะครับหนึ่งพันห้าสิบบาทเนี่ย ได้ไม่ซ้ำกันแต่ว่าโขดจะเล็กกว่ากระถางสิบเอ็ดนิ้วหน่อยนะครับ อ่าพวกนี้ก็ อ่าใครต้องการหลากสีก็คือชุดนี้นะครับ มีแค่สองชุดนี้นะครับ นี่นะครับสองชุดนี้ ถ้าโอนก่อนเที่ยงนะครับ ผมสามารถจะส่งให้ได้วันนี้นะครับ จะส่งวันนี้เลยนะครับเผื่อๆท่านจะได้รับพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ นะฮะ อืมโอเคนะครับ ก็จากช่อง Bakh Thong channel นะครับมาจะพามาดู Golden Dragon ดู ให้ดูสวยๆเฉยๆนะครับ <laughs> มันสวยนะครับไอ้นี่ต้นเนี้ยมันล้มกระถางเมื่อวานเนี่ยนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมทำล้มเนี่ยดูดูดอกมันนะครับกำลังจ่อดอกอยู่นะครับ อืมจะตัดไปทำพันธุ์หาต้นพันธุ์ยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาต้นพันธุ์ดีๆก่อนนะครับ ตัดไปทำไปนั่งเยอะๆก่อน แล้วก็มีต้นนี้ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ แต่เสียดายรากเขามีปัญหานิดนึงนะครับ ก็เลย เอาออกจากอ่า เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ รากเขามีปัญหาตัวนี้นะครับ แล้วก็มาอืมทองสุขใจนะครับ ต้นนี้ อืมกำลังจะบานนะครับ ทองสุขใจอีกต้นหนึ่งนะครับ เมื่อวาน รีวิวไปแล้ว แล้วก็ขายไปแล้วต้นหนึ่งเหลือต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ทองสุขใจอยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ต้นนี้ไม่มีใครเอาเหรอครับเนี่ยนะฮะ ดอกสีขาวเนี่ย เออต้นนี้เขาบอกว่าทองสยาม ใช่ไหมหรือผมจำผิดหรือชื่ออะไรนะฮะอ่ะถ้าเอาก็ลองทักมานะครับผม โอเคครับ จากช่องหมอทอง Channel ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ จะมีอะไรอีกเนาะนะครับ ก็หลังจากนี้นู่นก็วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ จะมีรีวิวเยอะหน่อยนะครับ ต้นอันนี้ผมก็บานแล้วก็โรยแล้วนะครับ เนี่ย ต้นสีอะไรนะ อ่าดอกสีออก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  ออก อ่าสีออกทับทิมออกม่วงๆออกอะไรเนี่ยหน่อยลายๆหน่อยนะครับ นะก็บานแล้วก็โรยแล้วนะครับ ธรรมดาครับดอกไม้มีบานก็จะมีโรยนะครับ <laughs> แต่คนที่อยู่กับต้นไม้เนี่ยเขาบอกว่าจะอายุยืนนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ปลูกต้นไม้กันเยอะๆนะครับก็จะทำให้เรามีความสุขนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับจากช่อง Bakh Thong channel เด้อ